แฟนเพลงตัวจริงคงทราบกันดีแล้วว่าวันที่ 13 มิถุนายน ปี 2535 ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งมีอาการป่วยเรื้อรังได้เดินทางพร้อมกับญาติๆไปนมัสการพระพุทธชินราชที่วัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกแล้วพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เกิดหมดสติกระทันหันจนต้องนำส่งโรงพยาบาลแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นสุดท้ายเธอก็เสียชีวิตลงในค่ำคืนวันที่ 13 มิถุนายน ปี 2535 ท่ามกลางความเศร้าอาลัยที่เอ่อใจแฟนเพลงทุกสาขาอาชีพหลายคนอาจยังไม่ทราบว่าหนึ่งในบรรดาผู้ที่เสียใจต่อการจากไปที่แสนเศร้าของพุ่มพวงดวงจันทร์ก็คือนักร้องเพลงป๊อปหรือยุคหนึ่งเรียกว่านักร้องสตริงคนดังมิล่ามาลีวัลย์เจ้าของเสียงร้องในเพลงขอเพียงที่พักใจที่พุ่มพวงดวงจันทร์ร้องสดๆได้อย่างไพเราะและร้องในช่วงที่เธอระบายความในใจในบั้นปลายของชีวิต
ยืนอยู่กลางดงฝน สู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรักหน่อย ได้ไหม
มาลีวัลย์เล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในช่วงที่ได้ข่าวว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เสียชีวิตไว้ดังนี้คือวันแรกที่มิล่ารู้เรื่องการตายของพุ่มพวงนั้นวันนั้นไปทำบุญที่บางแสนเจอพระที่นั่นท่านก็บอกว่าวันนี้วันที่ 13 นะเป็นวันเพชฌฆาตควรจะสะเดาะเคราะห์นะพอรุ่งเช้าพระก็มาบอกว่าพุ่มพวงเสียแล้วนะซึ่งมิล่าฟังแล้วก็ตกใจแต่ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าเขาตายเพราะอะไรทีนี้เรื่องที่มันน่าสนใจก็อยู่ตรงนี้คือว่ามิล่าทราบจากแม่บ้านว่าพุ่มพวงร้องเพลงของมิล่าด้วยโดยร้องใส่เทปไว้ก่อนตายร้องไปก็คือร้องเพลงไปก็ร้องไห้ไปด้วย
อย่าปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทนฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอด้วยใจทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิง อิงแอบสักครั้ง
มิล่าฟังแล้วก็เศร้านะเพราะเรารู้จากภายนอกคือมิล่าเองกับพี่พึ่งเนี่ยรู้จักกันมาก่อนแต่ไม่ได้สนิทอะไรกันมากมายก็เพียงแค่เจอกันก็ทักทายกันเราเห็นเขามีความสุขดีกับครอบครัวดูเขารักกันดีแต่พอเรารู้ว่าเขาร้องเพลงเราคือดูจากหนังสือพิมพ์นะเราก็เลยเศร้าคือยังไงล่ะเพลงที่พี่พึ่งร้องเนี่ยเนื้อหามันเศร้าอย่างมากมายก็บอกแต่แรกแล้วว่า เราดูเราพบเราเห็นเราก็รู้สึกว่าชีวิตเขามีความสุขเราไม่คิดว่าเขาจะทุกข์อะไรมากมายอย่างนี้หลังจากนั้นมิล่าก็ฝันถึงพี่พึ่งคือฝันเห็นว่าเราไปเที่ยวกันไปกันหลายคนก็คุยกันสนุกสนานที่จำได้แม่นๆเลยก็คือในฝันพี่พึ่งใส่ชุดสีแดงมาเป็นเสื้อแขนยาวอันนี้จำได้แม่นเลยแต่ว่าคุยเรื่องอะไรกันนั้นจำไม่ได้วันรุ่งขึ้นก็ได้ไปงานศพไปถึงงานศพก็จะมีรูปวันรดน้ำศพซึ่งพอเห็นแล้วก็ตกใจมากเพราะชุดที่พี่พึ่งใส่วันรดน้ำศพกับชุดที่มิล่าเห็นเป็นชุดเดียวกันเลยยังบอกเพื่อนที่ไปงานศพด้วยกันเลยว่านี่ไงชุดที่เห็นเมื่อคืนขนลุกเลยหลังจากนั้นก็ไปงานการกุศลที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ก็ร้องเพลงขอเพียงที่พักใจ
เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า แห่งกายที่มานอนล้า แทบยืนไม่อยู่ เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้ เปิดประตูรักหน่อย ได้ไหม
พอร้องเสร็จก็ไม่รู้เป็นอะไรร้องไห้ตลอดเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนักข่าวที่ไปสัมภาษณ์ยังถามเลยว่าเป็นอะไรมิล่าบอกเขาว่ามิล่าเสียใจแล้วก็เสียดายมากคือคนที่มีความสามารถอย่างนี้หายากไม่น่าจะต้องจากไปเร็วอย่างนี้วันเผาศพมิล่าคงจะไม่ได้ไปเพราะติดงานต้องไปญี่ปุ่นแต่ยังไงก็ขอบอกตามตรงว่าเสียใจกับการสูญเสียของทั้งครอบครัวพี่พึ่งแล้วก็วงการเพลงด้วยนี่คือเหตุการณ์จริงที่อาจฟังดูเหลือเชื่อแต่ก็ได้เกิดขึ้นแล้วถือเป็นเกร็ดเป็นสีสันที่เราเห็นว่าน่าสนใจจึงนำมาเล่าสู่ฟังครับ
ข้างนอกมันเหน็บหนาวถ้าเธอนั้น เอ็นดู เปิดประตูรักหน่อย ได้ไหม